How we're the lads, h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 ow we're the lads.
เอาละครับก็เรามาเริ่มที่ก่อนจะไปที่ข่าวคราวที่น้องต่อบอกว่ามีทั้งบวกและลบเนี่ยเราไปพูดถึงผลการแข่งขันสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนดีกว่า
อ่าใช่ ผลการแข่งขันก่อนดีกว่า ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปากน้ำโพ เอ็น เอส ไอ ยู เอฟ ซี ครับผมก็สามารถเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนนทบุรีก็เฉือนเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ได้ประตูจากเจ้าอัดครับพรชัยคุดเครือครับผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะเริ่มยิงเริ่มทำทำประตูแล้ว
ถ้าลูกนั้นยิงไม่เข้าก็ต้องผมก็ต้องโดนลงไปเขตกระโหลกแล้วเลยลูกนั้น
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปทำประตูได้ในแมตช์เฉพาะแมตช์อุ่นเครื่องตั้งแต่กลับมาเนี่ยอุ่นเครื่องนี่ยิงกระจายเลยนะถล่มทลายแต่แต่พอกลับมาเล่นในในนัดที่เป็นทางการแล้วเนี่ยยิงไม่ได้สักที
ใช่ใช่ ยิงกระจายแล้วยิงเสียแชมป์ทุกลูก ครับแล้วก็นัดนั้นก็เป็นผลที่ทำให้เราต้องเสียกำลังหลักไปอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้เสียจากอะไรเสียจากการโดนใบเหลืองครบสามใบก็คืออีวานบอสโซวิชก็คือเซนเตอร์
อืม เซนเตอร์
ชาวโครเอเชียของเรานั่นเองโดนใบเหลืองครบสามคือจังหวะนั้นน่ะ คือสุดๆแล้วอ่ะถ้าเขาไม่ไม่ไม่ดันผู้ต่อสู้ให้ล้มลงไปในเขตโทษเนี่ยคือโดนเสียลูกโทษก็จริง
อือฮึ
แต่การเสียลูกโทษนั้นคุ้มเขาเขาเขาคิดว่าคุ้มวันนี้ได้ถามกันโดยตรงแล้วว่า
คือถ้าปล่อยปล่อยไปไม่ทำเลยเลยน่าจะเสียประตูแน่นอน
ก็อาจจะยิงเข้าไปเลยใช่แล้วก็ไอ้ลูกนั้นคุ้มเพราะว่า พี่ป๋องพี่ป๋องที่ผู้รักษาประตูของเรานี่โชว์ super save ไว้ได้ใช่เซฟนี่ไม่ได้เซฟจังหวะเดียวนะ
คือเธอ
เขายิงเข้ามาอ่าผู้เล่นของอ่าทางอ่านนทบุรีอ่านนทบุรีเนี่ยถือว่าเป็นทีมน้องของทีมเมืองทองยูไนเต็ดเลย
นนทบุรี อืมเป็นทีมสร้างขึ้นมาเลย
ครับผม ใช่ใช่แล้วก็เจ้าอ่ากองหน้าอ่าเป็นทำเเขาเป็นมิดฟิลด์นะครับอ่าเป็นชาวอ่าเป็นชาวต่างชาติของทีมนนทบุรีเนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปมุมขวาแล้วพี่ป๋องเนี่ยเซฟออกมาแล้วลูกกระดอนออกมาแล้วตัวที่ยิงเนี่ยวิ่งเข้าไปซ้ำอีกทีก็ยังเข้าไปในซองอีกก็ถือว่าวันนั้นสุดยอดใช่แล้วมีข่าวว่าที่พี่ป๋องเนี่ย
อืมถือเซฟสองจังหวะ
กำลังจะได้เป็น Man of the Match ประจำเดือนด้วยว่าโอ้โหเซฟโชว์เซฟหลายลูกเหมือนกัน
อืมติด Team of the Month ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก่อนหน้านั้นมีข่าวมีข่าวที่น่าเสียดายตัวหนึ่งที่กำลังโอ้โหเล่นได้อย่างดีเลยก็คือคิมฮุนมินคิมฮุนมินนักเตะชาวเกาหลีใต้
นักเตะ ซึ่งสองสามนัดหลังนี่โชว์ฟอร์มสุดยอดมากนะ
ใช่ยิงไปสองประตูแล้วก็ต้องไปแมตช์มอเกษตรที่เจอมอเกษตรไปอ่าโดนแท็กแล้วล้มลงไปแล้วแขนเนี่ยแขนแขนซ้ายเนี่ยที่เคยเจ็บอยู่แล้วที่มีเหล็กดามอยู่แล้วเนี่ย
อืม
โดนไปซ้ำเข้าไปอีกตอนนี้ก็ก็เกิดเหมือน ไม่ไม่ถึงกับหักนะ
น่าจะอักเสบซ้ำที่เดิม
แต่แต่คืออ่าถามเจ้าตัวว่าหักไหมเจ้าตัวก็บอกว่ามันไม่ถึงหักแต่มันไปโดนเหล็กเหล็กเดิม
ไปไปเข้าไปถามภาษาไทยหรือภาษาเกาหลี
ใช่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษครับผมก็ก็น่าจะพักราวๆอีกประมาณสองสัปดาห์น่าจะกลับมาเล่นได้
ก็พักพักแน่ๆแล้วมีสองตัวใช่ไหม
ตอนนี้ก็เอาเอาเอาตัวเฟือกเอาอะไรออกหมดแล้วก็น่าจะพักราวๆสองสัปดาห์เราก็มีใช่
สองสัปดาห์ก็พลาดพลาดไปสองนัดสามนัดนะ
ครับผม แล้วก็ไม้ตัวหนึ่งอ่าเจ้าแคทอ่าเป็นตำแหน่งแบ็คซ้ายอ่าก็ดันมา
อือฮึ
โดนอ่าจังหวะวันซ้อมมาเบียดกันแล้วก็ล้มลงไปแล้วก็ทำให้เจ็บหัวไหล่ซ้ายอีกเหมือนเดิมก็ต้องรอเช็คดูว่าวันเสาร์จะพร้อมเล่นไหมครับผม
อืม เริ่มเริ่มมีปัญหาบาดเจ็บเข้ามา
ตอนนี้ก็เริ่มมีฟุตบอลอ่ะมันมีมันมีได้ตลอดมันอาการบาดเจ็บนี่มันไม่จำเป็นต้องมาในแมตช์แข่ง
อืม
การซ้อมนี่ก็มาได้ตลอดอยู่แล้ว
คือบางทีกล้ามกล้ามเนื้อเราล้าหรือว่าอะไรแล้วเวลาโดน
ครับผม
tackle มันก็เจ็บเลย
ใช่ครับผม
นะครับก็นัดที่ผ่านมาชนะ หนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
ทำให้ตอนนี้อยู่อันดับที่อะไหรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ตอนแรกขึ้นไปอยู่อันดับหลังอันดับสองเหมือนเดิมก็ตามหลังอ่ามอเกษมบัณฑิตเหมือนเดิมครับแต่หลังจากผลผลการแข่งขันนัดล่าสุดอ่าในแมตช์วันพุธเนี่ยคือแมตช์ตกค้างหลังจากที่ทีมต่างๆเนี่ยไปเตะบอลอ่ะโตโยต้าลีกครับที่เราตกรอบไปแล้ว
ครับ
ก็ อ่ามอเกษตร ที่แบบว่าจะเจอกันจะต้องแต่ละสุลกรนี่คือมอเกษตรสามารถเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนแรกเนี่ยผลมานี่งงมากเลยนะ
เห็นเถียงกันอยู่ในบอร์ดอ่ะ
ใช่ ก็ไทยใน เฟซบุ๊ก นี่เถียงกันมากมายว่ามอเกษตรเสมอ สองสอง หรือเปล่าถ้าเสมอ สองสอง นี่เราก็ผลดีของเรา
อ่าใช่
เราก็ยังนำอยู่แต่กลับกลายเป็นมอเกษตรเอาสามารถเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ทำให้มอเกษตรตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้วเราตกอันดับสามแต่
ไม่หนีกันนะแต้มอ่า
แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าบอลเนี่ยแข่งมาแค่หกนัดแล้วแต้มเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยสิบสี่แต้มมอเกษตรบัณฑิตมีสิบสี่แต้มอันดับสองมอเกษตรอ่ามหาวิทยาลัยเกษตรนี่เกษตรศาสตร์นี่มีอยู่สิบสามแต้ม
ต้องวิตกเลย อือฮึ
แล้วของปากน้ำโพ เอ็น เอส ไอ ยู เอฟ ซี ก็มีอยู่สิบสองแต้มห่างกันแต้มแต้มแต้ม
ก็ไล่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 กัน
ครับผมขณะที่อันดับสี่อย่างศุลกากรเนี่ยตามห่างอยู่สองแต้มก็มีอยู่สิบแต้มนั่นเองครับผม
อือฮึ
ก็ถือว่ายังไม่ห่างมาก
ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ปากน้ำโพเอสอายุออกสตาร์ทได้ดีนะก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดี
ครับผม แล้วตอนนี้สำหรับทีมที่ที่ช่วงแรกๆอ่ะสามสี่แมตช์แรกนี่เล่นไม่ดีเลยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคว้าชัยชนะเริ่มกลับมาแกร่งขึ้นแกร่งขึ้นอย่างจามจุรีเนี่ยทีมที่แบบว่าโอ้โห
อือฮึ ตอนแรกแจกแจกนะ
อ่อนเป็นอ่อนเลยใช่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีครับผม
แต่ประมาทไม่ได้นะก็เพราะว่าปากน้ำโพเราเนี่ยได้เล่นในบ้านเยอะ
ใช่
ใช่ไหมต้นฤดูกาลเนี่ย
แล้วต่อต้องเข้าใจว่าคือเราอาจจะอาจเป็นผลดีกับแฟนบอลที่ได้ดูเร็วใช่ไหมแต่นักเตะอาจจะแบบว่าต่อไปมันต้องเยือนอย่างเดียวเลยอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่ อ่าคนนี้จะเหนื่อยไง
มันเหนื่อยมันเหนื่อยในการเดินทางแล้วอ่าไอการเดินทางไม่เท่าไหร่คือเราไปเตะในบ้านเขาอ่ะเขาคือความได้เปรียบมันอยู่บ้านเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ความได้เปรียบเสียเปรียบมันมันมันต่างกัน
ครับผม
นะครับก็สำหรับ
เอาไปทาง อ่านครสวรรค์ เอฟ ซีบ้าง
นครสวรรค์ เอฟ ซี นะครับสัปดาห์เดียวกันนี้ที่ปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนครสวรรค์ เอฟ ซี ออกไปเยือนน่าน
ครับผม
นะครับแล้วก็เสมอ สองสอง นะครับโดยที่แหมจริงๆแล้วพูดถึงน่าเสียดายมากเพราะว่าน่านเนี่ยเขาเหลือสิบคนแต่ท้ายครึ่งแรก
น่าชนะได้ไหม โอ้โห
นะครับ
แต่ก็ไปโดนเขาตีเสมอสองสองได้
ใช่ก็ยังโดนตีเสมอนะตอนแรกเราโดนนำก่อนนะครับแล้วเราก็ตีเสมอจากฟิมปง
ครับผม
แล้วก็เราแซงขึ้นนำนะครับจากสเตฟานอักมองแล้วคราวนี้แทนนึกว่าจะชนะแล้วเพราะเราสิบเอ็ดตัวไงเนาะแต่ก็โดนพลาดโดนตีเสมอจนได้ นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกมเยือนแล้วไม่ไม่แพ้มันก็สองสองอารมณ์นะก่อนหรือว่าจะเสียจะเสียดายดีไหม
อ่าเสียดายเสียดายแน่อยู่แล้วโอกาสที่ชนะก็คว้าสามแต้มได้เนี่ยมันอยู่ในมือแล้วใช่ไหม
เออ แล้วเราสิบเอ็ดตัวไงใช่
แล้วผู้เล่นก็เหนือกว่าแต่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่ก็
ถือว่าเป็นเกมเยือน
ทั้งนี้ทั้งนั้น บอลนะลูกกลมๆอ่ะต่อให้มีสิบตัวบางทีอาจเราจะบุกเพลินก็ได้อ่ะโดนเขาโต้กลับมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมถ้าเราไม่ป้องกันให้ดีอ่าก็ถือว่ายังต้องสู้กันต่อไป
อืม ครับ ก็เก็บ
ยังผ่านมาแค่นิดเดียวเอง
เก็บได้แค่หนึ่งแต้มนะครับก็มีทั้งหมดนะครับมีเก้าแต้มชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งยังคงอยู่อันดับเจ็ดนะครับนี่เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับตารางและผลการแข่งขันล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ก็ไม่ก็ต้องอะไรเชียงใหม่ยังพลาดท่าแพ้มาเลยนะล่าสุดใช่ไหมแพ้แล้วอ่าให้กับทีมไม่ไม่แน่ใจแล้วลำปางหรือยังไง
ใช่ครับ ก็กลายเป็นว่าเชียงใหม่เนี่ยแพ้ไปสอง
ก็แพ้ไปหนึ่งประตูศูนย์
สองนัดแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับก็เรามีข่าวคราวนะครับข่าวที่ต้องถือว่าช็อกเลยทั้งต่อช็อกช็อกที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับสโมสรนครสวรรค์
ครับผม
เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ก็คือโค้ชออสนะครับสมเจตรอดนารายณ์นะครับซึ่งเป็นเฮดโค้ชเนี่ยออกมา ตอนแรกสุดออกมาประกาศบอกว่าลาออกนะครับลาออกโดยที่ไม่ให้เหตุผลอะไรเลย
ครับ
นะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชออส บอกกับทางสื่อมวลชนนะ
ครับ
บอกว่าแสดงสปิริตเมื่อทีมเนี่ยทำผลงานได้ไม่ตามเป้าของประธานสโมสรที่วางไว้นะครับแล้วข้อสองนะเขาวางเขาบอกไว้สามเหตุผลนะครับข้อที่สองก็คือว่าในเดือนเมษายนเนี่ยตัวโค้ชออสเองเนี่ยต้องติดภารกิจงานราชการ โดยการที่ต้องไปอบรมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเลยที่อาจจะไม่สะดวกและข้อที่สามก็คือว่าตนมีภารกิจส่วนตัวนะครับก็คือการเรียนปริญญาเอกในปีสุดท้ายโดยน่าจะไม่ไม่มีเวลาพอที่จะทำทีมนะครับโดยโดยที่ออกมาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับความขัดแย้งกับสโมสรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ทาง
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับล่าสุดเนี่ยได้ออกข่าวมานั่งต่อบอกว่ากลุ่มสาวกสิงโตแดงนะครับออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดหมายถึงว่าสิ่งที่โค้ชออสพูดเนี่ยมันไม่จริง
ก็เหมือนเป็นการเตรียมให้มาพูดแบบนี้ถ้าคุณจะออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า คือบอกคนลึกลึกๆจริงๆเนี่ยอันนี้คือเหล่าแฟนคลับบอกนะแฟนคลับที่เป็นแฟนตัวยงบอกว่ามันไม่ใช่นะครับโค้ชออสเนี่ยถูกบอร์ดบริหารสโมสรล้วงลูกคือว่าเข้ามา
ครับผม
มีบทบาทเกี่ยวกับการจัดตรงจัดตัวและการบริหารทีมนะครับกดดันทำให้ออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนไปนะครับเนื่องจากไม่พอใจในอันดับบนตารางในโซนภาคเหนือตอนทุกวันนี้นะครับโดยที่หนุ่มนิรนามคนนี้นะครับคือไม่ได้เปิดเผยรายชื่อแต่บอกว่าเป็นคนนครสวรรค์เป็นแฟนคลับบอกว่า
ใช่ ครับผม
มันเป็นเรื่องภายในจังหวัดและเรื่องส่วนตัวนะครับเขาไม่พอใจผลงานของทีมและตัดสินใจเอาเองโดยไม่ถามความคิดเห็นจากแฟนบอลอย่างพวกเราเลยสักคำนะครับนี่เป็นสิ่งที่บอกมาแล้วก็ยังมีข่าวล่าสุดนะครับทางแฟนคลับออกมาประกาศผ่านทางสามแพร่งฟุตบอลนะครับบอกว่า ในวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมที่ถึงนี้นะครับซึ่งเป็นเกมที่นครสวรรค์
ครับ
เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับอุทัยธานีฟอเรสต์เนี่ย
ใช่
บอกว่ามีแฟนคลับตอนนี้เนี่ยรวมตัวกันได้กว่าร้อยชีวิตแล้วที่จะไปทำป้าย inkjet นะฮะเพื่อที่จะบอกออกมาประท้วงและต่อต้านทุกวิถีทางที่ทางบอร์ดบริหารตัดสินใจทำกับโค้ชออสแบบนี้
ครับผมก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็การการจะทำทีมฟุตบอลขึ้นมาเนี่ยคือเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นเอกชนเนี่ยมันไม่มีใครว่าคุณหรอกแต่ถ้ารูปแบบอันนี้มันทำเพื่อชาวจังหวัดนครสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยถ้าทำแล้วมันนึกผลประโยชน์ส่วนตนอย่างนี้มันก็มันก็อาจจะไม่ดี
อันนี้เราอ้างอิงจากสิ่งสิ่งที่
แต่ไอแต่ไอความจริงเป็นยังไงนั้นนะเราไม่รู้แต่ถ้าถ้าเกิดมันเป็นเป็นในรูปแบบที่ที่ทางอ่าใช่เป็นความคิดเห็นนี้มันก็ถือว่าไม่เป็นการไม่สมควรเพราะว่า
อ่าคนจริงๆเราไม่รู้ มันเป็นในในสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นออกมา
ทำฟุตบอลเนี่ยอ่าการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยคุณต้องนึกนึกถึงระบบอ่าความเป็นอ่าประชาชนแล้วก็ความเป็นแฟนคลับว่าเขาจะรู้สึกยังไงอ่าว่าคือความคิดเห็นต่างๆคุณมีทีมได้ขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้องพึ่งแฟนคลับใช่ไหมคุณทำอะไรคุณก็ต้องนึกถึงแฟนคลับด้วยว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช่ไหม
อือฮึ ใช่ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะยังไม่หมดเรื่องราวของปากน้ำโพ
ครับผม
เอส อาร์ ยู กับนครสวรรค์ เอฟ ซี ยังไม่หมดนะครับวันนี้เราเตรียมเรื่องราวโดยที่เราบอกแล้วว่ารายการเราเดี๋ยวนี้เราจะเน้นบอลบ้านเราให้ให้มันหนักหน่อยให้เยอะหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็มาต่อกันในเรื่องของเรื่องราวที่เราเตรียมมากันแล้วกันพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับผม ครับผม